การขายของที่ระลึกเพื่อการกุศลของคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นจนชินตาที่แฟนรายการส่งคลิปวิดีโอเข้ามาเป็นจุดเริ่มต้นให้ทีมงานคาหนังคาเขาแกะรอยค้นหาความจริงและต้นตอของแก๊งบุญกลุ่มนี้ หลังทีมงานเฝ้าดูพฤติกรรมที่ตลาดสนามหลวง2หลายวันในที่สุดสามารถแกะรอยรถตู้ที่คนกลุ่มนี้นั่งกลับไปได้ กระทั่งพบสถานที่สุดท้ายของการรวมตัวและเก็บอุปกรณ์การขายนั่นก็คือบ้านพักในย่านบางบัวทอง
ระหว่างรถเก๋งกับรถ
เนี่ย มองเห็นไหม พี่ต้องชะลอเลยทำเหมือนรถ เฮ้ยมองว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ว่ะมันนั่ง
ซึ่งตามเบาะแสที่ได้มานั้นกลุ่มนี้ได้แอบอ้างชื่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในการขายของที่ระลึกและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงทำไมพวกเขาไม่กลับไปที่โรงพยาบาล เช้าวันต่อมาทีมงานจึงมาเฝ้าที่บ้านพักหวังสะกดรอยถึงจุดหมายปลายทางของการออกขายของที่ระลึกและรับบริจาคในครั้งนี้ การรวมตัวเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ 6:30 น.ทั้งทีมงานเกือบ10 คนทยอยมารวมตัวภายใต้ชุดฟอร์มสีขาวและเสื้อนักศึกษา ทั้งหมดทยอยนำอุปกรณ์ขึ้นรถตู้มีทั้งกระเป๋ารับบริจาคและกล่องอุปกรณ์การขายและเมื่อขนทุกอย่างเสร็จรถตู้ก็ออกสตาร์ท
081
ไม่มีใครรู้ว่าจุดหมายปลายทางในวันนี้เป็นที่ใดทีมงานสะกดรอยตามเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครและในที่สุดรถก็มาหยุดและจอดลงบริเวณถนนเจริญกรุง
ไม่รู้
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตครับ ให้กับทางด้านผู้ป่วยโรงพยาบาลนะครับครับ
อันนี้เป็นโรงพยาบาล
จากชมรมผู้ป่วยโรคไตครับที่
โอเคค่ะ
นำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ
ค่ะ
ให้กับทางด้านผู้ป่วยที่นอนพักฟื้นอยู่นะครับผม แต่ว่าคือเขาจะไม่ออกมารับเงินบริจาคหรือว่าเรื่องอะไรนะครับให้ช่วยซื้อปากกาหรือว่าของที่ระลึก แต่ถ้าอย่างนี้คือจะเป็นเจ้าภาพนะครับซื้อเป็นเครื่องฟอกไตนะครับอย่างชุดนี้ครับ นะเป็นเครื่องฟอกไตให้กับทางด้านผู้ป่วยโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นของชมรมเขานะครับ
ค่ะอ๋อเป็นของโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเลยใช่ไหมคะพี่
ครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ต้องไปดำเนินการแจ้งความพี่ก็ไปประสานหน่อยแล้วก็อ้าง
เมื่อได้ภาพและเสียงแบบคาหนังคาเขาทีมงานจึงเข้าสอบถามกับโรงพยาบาลที่ถูกแอบอ้างทันทีซึ่งก็ทำให้ทราบว่าแท้จริงแล้วคำอ้างเหล่านั้นเป็นคำพูดที่หลอกลวงทั้ง
ทางทีมงานเนี่ยเป็นพยานมันก็เป็นส่วนราชการอยู่แล้วเราก็มีหนังสือแจ้งไปเขาก็จะ ใช่ไหม
เพราะว่า
สิ้น
ไป
จะได้เอาหลักฐานให้กับตำรวจด้วย
แล้วก็ ยังยืนยันนะครับว่าราชการทุกโรงพยาบาลเนี่ยนะครับจะไม่มีการส่ง ชมรมสมาคมหรืออะไรไปเรี่ยไรอยู่ นอกโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่าถ้า โรงพยาบาลจะขอรับบริจาคหรือว่าจะ ขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะขอ ที่โรงพยาบาลนะครับ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ตำรวจแล้ววางไว้นี่
เอ้ยคุมไว้คุมไว้
ตำรวจมาข้างในไปดูข้างใน
เดี๋ยวก่อนเข้าเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก็ถ่ายก่อน
เฉยๆเฉยๆ
หลังโรงพยาบาลลงบันทึกประจำวันเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองจึงเข้าตรวจค้นซึ่งในวันนั้นแก๊งลวงโลกนี้กำลังนับเงินที่ได้มาจากการออกตระเวนพอดี
เดี๋ยวเพิ่งโทรวางก่อนโทรศัพท์วางก่อนโทรศัพท์วางก่อนนะ
วางโทรศัพท์อยู่ไหนวาง
วางนี่ก่อนวางนี่ก่อนพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะ
อันนี้บัตร
โทรศัพท์
จากการตรวจค้นพบการจดทะเบียนพาณิชย์ในชื่อชมรมผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังประกอบกิจการขายดอกไม้ประดิษฐ์กรอบรูปและใบรับรองแพทย์ของหัวหน้าแก๊งที่เคยรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าซึ่งเป็นเอกสารที่พวกเขาใช้หลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ โดยของที่กลุ่มนี้นำมาขายจะอ้างว่านำรายได้เข้ามูลนิธิผู้ป่วยโรคไตโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านั้นมีหลายอย่างตั้งแต่ปากการาคา 20 บาทไปจนถึงเหรียญบูชาราคาหลายร้อย
แล้วเงินที่ได้ไปทำอะไร
เงินที่ได้นี่คือเหมือนกับเป็นการจดทะเบียนค้าขายครับ คือก็เป็นค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่
ชมรมผู้ป่วยโรคไตวาย
ครับแม่ผมก็เป็นนะฮะ
ทำไมไม่รับสมัครจิตอาสาไม่เขียนเนี่ย
ผมว่าพี่ยิ่งพูดมันก็ยิ่งพันเข้าไปเรื่อย
ผมรับสมัครจิตอาสาร่วมไปทำงาน
แก๊งนี้ไม่ได้เป็นชมรมของโรงพยาบาลช่วยผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังที่ยากไร้แต่อย่างใดแต่เป็นการหลอกลวงประชาชนเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองและแม้จะอ้างว่าเป็นการนำเงินมารักษาตัวเองและคนในครอบครัว แต่คำอ้างทั้งหมดก็เป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นเพราะการกระทำของพวกคุณไม่ต่างอะไรกับมิจฉาชีพในคราบนักบุญลวงโลกที่หลอกให้เหยื่อหลงเชื่อมานักต่อนัก
อ๋อยื่นให้แบงค์ดูเข้าใจเข้าใจ
จะเป็นเจ้าภาพนะครับซื้อเป็นเครื่องฟอกไตนะครับอย่างชุดนี้ นะเป็นเครื่องฟอกไตให้กับทางด้านผู้ป่วยโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ